ตอนนี้ฐานที่เราจะมาเรียนก็คือการทำปุ๋ยหมัก ชีวภาพปุ๋ยหมักแห้งเรียกง่ายๆก็คือพด1ก็เศษวัสดุที่เราจะใช้ของที่นี่ก็จะเป็นใบไม้ค่ะขี้ม้า ขี้ม้าแล้วก็น้ำแล้วก็พด1จากตรงนี้พด1ยูเรียแต่เรายูเรียเราไม่ใช้เราก็ใช้เป็นน้ำหมักพด2แทนค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมา กองเป็นชั้นแต่ที่นี่เราไม่ได้กองเป็นชั้นถ้าเรามีเยอะเราก็กองเป็นชั้นได้แต่นี้หนูใช้ส่วนผสมขี้ม้า เสร็จแล้วก็ใส่พด1ละลายน้ำ ประมาณ5 นาทีเสร็จแล้วก็มาราดในกองปุ๋ยแล้วก็คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราใช้พด2ราดตามไปเพื่อแทนยูเรียที่เป็นอาหารของ จุลินทรีย์ค่ะหลังจากนั้นเราก็ คนให้เข้ากันแล้วก็ดูปริมาณความชื้นให้พอมาประมาณ 60% ค่ะหลังจากนั้นก็หมักไว้สักประมาณ1 เดือนหรือเดือนครึ่งแล้วแต่วัสดุที่เราใช้ค่ะ
ค่ะก็ฐานนี้นะคะก็เป็นฐานน้ำหมักชีวภาพอะค่ะก็ทำผลิต ปุ๋ยหมักบดสองนะคะ ก็จะมีสารเร่งนะคะสารเร่งตัวนี้ก็เป็นจุลินทรีย์ช่วยย่อยเศษวัสดุให้เร็วขึ้นนะคะซองหนึ่งก็ผลิตน้ำหมักได้50 ลิตรนะคะ ก็วัสดุที่เตรียมก็มีพวกผักนะคะ40 กิโล แล้วก็กากน้ำตาล10 กิโล แล้วก็น้ำส่วนประกอบนะคะ แล้วก็ สารเร่งพอดอ2 1ซองค่ะ แล้วก็เศษวัสดุถ้าเป็นชิ้นใหญ่อะค่ะ เราก็สับให้มันเล็กลงนิดนึงเพื่อสะดวกในการย่อยให้เร็วขึ้นนะคะ การหมักนะคะ ประมาณหมักไว้เมื่อเราทำเสร็จอะค่ะ หมักไว้ประมาณ 15 วันนะคะ แล้วก็นำไปใช้ได้ การนำไปใช้นะคะ อัตราก็ประมาณ 1 ลิตรต่อน้ำ 1,000 ลิตรนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะใช้ ในครัวเรือนหรือว่าน้อยๆอะค่ะ ก็ประมาณ2 ช้อนโต๊ะ3 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5 ถึง 10 ลิตรนะคะก็แล้วก็เอาไปฉีดพ่นหรือว่าลด3 วันครั้งก็ได้
ฐานนี้นะคะก็เป็นฐานที่ใช้ผลิตน้ำหมักนะคะ ที่เพื่อใช้ในการบำบัดน้ำเสียนะคะลดกลิ่นเหม็นนะคะเอาวิธีทำก็จะใช้เศษอาหารนะคะ ใน1ซองเนี่ยสามารถผลิตนะคะได้ 50 ลิตรนะคะ ใช้เศษอาหาร 40 กิโลนะคะกากน้ำตาลเนี่ยประมาณ 20 กิโลแล้วก็น้ำเนี่ยประมาณ 10 ลิตร แล้วก็ใช้สารเร่งซุปเปอร์พอด6 1ซองนะคะ ก็สามารถผลิตได้ 50 ลิตร แต่ในกรณีที่มีความเร่งด่วนแบบรวดเร็วนะคะ น้ำท่วมละ ไม่จะมาหมักเศษอาหารไม่ทันละนะคะ ก็สามารถจะผลิตเป็นการขยายเชื้อสารเร่งซุปเปอร์พอด6ได้ โดยใช้ กากน้ำตาล 5 กิโลน้ำ 50 ลิตรนะคะ แล้วก็ใช้สารเร่งซุปเปอร์พอด6 1ซองไอ้นี้เราใช้เวลาสั้นมากใช้เวลาแค่ 4 วันนะคะ เราก็จะได้หัวเชื้อที่ขยายเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ใช้ได้เลย ในกรณีที่เราต้องการภาวะเร่งด่วน ต้องการกำจัดน้ำเสียแบบเร่งด่วน หรือจะต้องป้องกันลูกน้ำยุงลายในช่วงภาวะที่เกิดน้ำท่วมมากใช้แบบรวดเร็วที่สุดก็คือแบบแห้งๆเลยค่ะ ฉีกซองแล้วก็โรยไปได้เลยนะคะ แบบนี้ก็ยังได้ค่ะ